สวัสดีครับ เคยสงสัยกันไหมครับว่าเวลาที่เราดื่มโกโก้ร้อนๆ หรือว่าทานช็อกโกแลตอร่อยๆ เนี่ย แล้วเห็นคำว่า Cacao กับโกโก้บนซอง เอ๊ะจริง ๆ แล้วมันต่างกันยังไง หลายคนก็อาจจะใช้สลับกันไปมาใช่ไหมล่ะครับ แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ย ทั้งในแวดวงวิทยาศาสตร์อาหาร หรือแม้แต่ข้อมูลจากองค์กรโกโก้สากล หรือ ไอ ซี ซี โอ ไปจนถึงงานวิจัยของ Harvard เขาบอกเลยครับว่า สองคำนี้เนี่ยมีความหมายที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลยครับ เอาละครับ งั้นเรามาเจาะลึกไปพร้อม ๆ กันเลยดีกว่า คำถามสำคัญก็คือ ไอ้เจ้าสองคำที่ดูเผินๆแล้วคล้ายกัน แต่กลับเป็นผลิตภัณฑ์ที่ต่างกันมากเนี่ย อะไรคือความแตกต่างที่แท้จริงของมันกันแน่ วันนี้เราจะมาไขทุกข้อข้องใจนี้กันครับ รู้ไหมครับว่าที่น่าสนใจสุดๆ เลยก็คือ ทั้ง Cacao แล้วก็โกโก้เนี่ยจริง ๆ แล้วมาจากแหล่งเดียวกันเป๊ะๆเลยครับ แต่จุดเริ่มต้นที่เหมือนกันนี่แหละครับ คือจุดที่เรื่องราวของทั้งสองอย่างนี้จะเริ่มแยกทางกัน จุดเริ่มต้นของทั้งหมดเนี่ยมันมาจากต้นไม้ต้นนี้เลยครับ ชื่อทางวิทยาศาสตร์ของเขาก็คือ Theobroma Cacao ซึ่งก็คือต้นกำเนิดของเมล็ดที่พวกเราเอามาทำเป็นช็อกโกแลตแสนอร่อยนั่นเอง แล้วชื่อนี้ไม่ได้มาเล่น ๆ นะครับ เพราะว่า Theobroma Cacao เนี่ย แปลตรงๆตัวเลยก็คืออาหารของทวยเทพ โอ้โห แค่ชื่อก็บอกแล้วใช่ไหมล่ะครับว่านี่มันไม่ใช่แค่เมล็ดพืชธรรมดาธรรมดา โอเคครับ งั้นเรามาดูเส้นทางแรกกันก่อนเลย นั่นก็คือเส้นทางของ Cacao ครับ เป็นเวอร์ชั่นที่เรียกได้ว่าใกล้ชิดกับธรรมชาติมากที่สุด ถ้าจะอธิบายง่าย ๆ เลยนะครับ Cacao ก็คือชื่อเรียกของวัตถุดิบที่ผ่านการแปรรูปน้อยที่สุด หัวใจของมันเลยก็คือการใช้ความร้อนต่ำๆหรือบางทีก็ไม่ใช้ความร้อนเลย เพื่ออะไรก็เพื่อที่จะเก็บรักษาสารอาหารดีๆ ที่มีอยู่ตามธรรมชาติไว้ให้ได้มากที่สุดนั่นเองครับ กระบวนการของเขาก็จะแบบเรียบง่ายมากๆเลยครับ เริ่มจากเอาเมล็ดไปหมักก่อน เพื่อดึงรสชาติออกมา เสร็จแล้วก็เอาไปตากให้แห้ง แล้วขั้นตอนสุดท้ายเนี่ยอาจจะมีการคั่วแบบเบาๆด้วยไฟอ่อนสุดๆ หรือในบางกรณีก็ข้ามขั้นตอนนี้ไปเลยไม่คั่วเลยก็มีครับ เพื่อรักษาสภาพให้มันดิบที่สุด ทีนี้เวลาเราไปเดินซูเปอร์มาร์เก็ตเราเห็นผลิตภัณฑ์อย่างเมล็ดดิบๆ cacao nibs ผง Cacao ที่เขียนว่าสกัดเย็น หรือ cacao mass ที่ระบุว่าผ่านความร้อนต่ำ พวกนี้แหละครับคือตระกูล Cacao ทั้งหมดเลย เอาละจบจากสายธรรมชาติไปแล้ว คราวนี้เรามาดูอีกเส้นทางหนึ่งกันบ้าง นั่นก็คือโกโก้ครับ อันนี้แหละที่รสชาติจะคุ้นลิ้นพวกเรากันเป็นอย่างดี จุดเปลี่ยนสำคัญที่สุดของโกโก้เลยนะครับ มันคือคำว่าความร้อนสูงนี่แหละครับ เพราะความร้อนสูงนี่เองที่เข้ามาเปลี่ยนทุกอย่างเลย ทั้งรสชาติ สี แล้วก็ที่สำคัญเลยนะ คุณค่าทางโภชนาการด้วยครับ จะเห็นเลยว่าขั้นตอนของโกโก้เนี่ยเขาจะซับซ้อนขึ้นมาหน่อย คือหลังจากหมักตากแห้งเหมือนกันแล้วเมล็ดจะถูกเอาไปคั่วด้วยความร้อนสูงปรี๊ดเลย จากนั้นก็เอาไปบด แล้วบางทีนะครับเขาจะมีขั้นตอนพิเศษที่เรียกว่า alkalization หรือ Dutch process เพิ่มเข้ามา อันนี้คือการปรับค่าความเป็นกรดด่างเพื่อให้รสชาติมันนุ่มขึ้น ไม่เปรี้ยวแหลม แล้วก็ได้สีที่เข้มขึ้นสวยขึ้นด้วยครับ โอเค รู้จักทั้งสองสายกันไปแล้ว ถึงเวลาจับมาเทียบกันให้เห็นภาพชัดๆ ไปเลยครับ แบบหมัดต่อหมัดกันไปเลย ถ้าจะให้สรุปแบบเห็นภาพเร็วๆนะครับ อาจจะพูดได้ว่า Cacao เนี่ยเหมือนเป็นนักรบสายธรรมชาติ ที่มีความดิบทรงพลัง ในขณะที่โกโก้เนี่ยเหมือนสุภาพบุรุษที่ผ่านการขัดเกลามาแล้ว จะมีความนุ่มนวลกลมกล่อมมากกว่า ลองมาดูในตารางนี้กันครับ จะเห็นชัดขึ้นเยอะเลย เริ่มจากอุณหภูมิที่ใช้ มันต่างกันลิบลับเลยใช่ไหมครับ ซึ่งนี่แหละที่ส่งผลโดยตรงไปที่รสชาติเลย Cacao จะมีความขม มีรสเปรี้ยวไปปลายๆแบบผลไม้ ส่วนโกโก้ก็จะนุ่มนวลหอมเข้มแบบที่เราคุ้นเคย แล้วที่สำคัญที่สุด เรื่องคุณค่าทางอาหาร Cacao นี่คือชนะขาดเลยนะครับ เพราะสารอาหารดีๆ โดยเฉพาะสารต้านอนุมูลอิสระที่ชื่อฟลาวานอยด์เนี่ย มันไม่โดนความร้อนสูงทำลายไปเหมือนในโกโก้ครับ ถ้ายังไม่เห็นภาพกราฟแท่งนี้คือชัดเจนที่สุดแล้วครับ ดูแท่งพลังสารต้านอนุมูลอิสระนี้สิครับ เห็นไหมว่าแท่งของ Cacao มันสูงปรี๊ดไปเลยในขณะที่โกโก้ก็มีอยู่นะครับ แต่ลดลงไปเยอะมาก นี่แหละครับคือความแตกต่างด้านสุขภาพที่จับต้องได้มากที่สุดเลย พอเรารู้ความแตกต่างทั้งหมดนี้แล้วคำถามต่อมาก็คือ อ้าว แล้วงี้จะเลือกใช้อันไหนดีล่ะ ง่ายๆเลยครับ ข้อมูลทั้งหมดนี้จะช่วยให้เราเลือกสิ่งที่เหมาะกับเป้าหมายของเราได้ง่ายขึ้นเยอะเลย ถ้าเรามองในมุมของสุขภาพเพียวๆเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสารต้านอนุมูลอิสระการบำรุงสมอง หรือการช่วยเรื่องความดันโลหิต งานวิจัยส่วนใหญ่ก็จะชี้ไปที่ Cacao ว่ามีประสิทธิภาพสูงกว่า แต่ก็ต้องบอกว่าโกโก้เองก็ยังมีประโยชน์พวกนี้อยู่นะครับ เพียงแต่ว่าปริมาณมันอาจจะน้อยลงไปเท่านั้นเอง อันนี้เป็นไกด์ง่ายๆ เอาไปใช้ได้เลยครับ ถ้าวันไหนอยากทำเมนูเพื่อสุขภาพสุดๆ เน้นสารอาหารเต็มๆ อย่างเช่นปั่นสมูทตี้ตอนเช้า หรือทำพวก Energy Ball ให้พุ่งไปที่ Cacao เลยครับ แต่ถ้าวันไหนอยากทำขนมอร่อยๆ เค้กบราวนี่ หรืออยากชงโกโก้ร้อนๆ รสชาติกลมกล่อม อันเนี้ยโกโก้จะเป็นพระเอกครับทำขนมอร่อยกว่าแน่นอน สรุปง่ายๆเลยก็คือมันไม่มีใครดีกว่าใครแบบร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกครับ มันอยู่ที่ว่าเราต้องการอะไร ถ้าต้องการสารอาหารเน้นๆ ก็เลือก Cacao แต่ถ้าต้องการรสชาติคลาสสิก ความหอมอร่อยในการทำขนมก็ต้องยกให้โกโก้เขาละครับ สุดท้ายนี้ก็อยากจะทิ้งท้ายไว้ให้คิดกันเล่นๆครับว่าสำหรับเมนูช็อกโกแลตครั้งต่อไป จะเลือกพลังดิบๆ จากธรรมชาติของ Cacao หรือจะเลือกความอร่อยกลมกล่อมที่แสนคุ้นเคยของโกโก้ดีคำตอบก็ขึ้นอยู่กับตัวเราเองแล้วล่ะครับ